วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 ของทุกปี ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ 3 ประการ คือ 1. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา หรือเทศนากัณฑ์แรก คือ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ซึ่งเป็นการประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก 2. เป็นวันที่เกิดพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ผู้ซึ่งได้ดวงตาเห็นธรรม และขอบรรพชาเป็นพระภิกษุรูปแรก 3. เป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของพระรัตนตรัยอย่างสมบูรณ์ กิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนนิยมปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชา พุทธศาสนิกชนนิยมทำกิจกรรมเพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและสร้างบุญกุศลดังนี้ การทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า เพื่อถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ การรักษาศีล โดยตั้งใจถือศีลห้าหรือศีลแปด เพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ การฟังพระธรรมเทศนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสอน เวียนเทียนในช่วงเย็นรอบพระอุโบสถ เพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ งดเว้นอบายมุข และตั้งใจทำความดี วันอาสาฬหบูชาจึงเป็นโอกาสอันดีที่พุทธศาสนิกชนจะได้ทบทวนหลักธรรมคำสอน และน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน